โย่ให้พวกผมในการ Kirito Gaming Th สำรองครับวันนี้มาเอาชีวิตรอดกันต่อใน part ที่สองกันเลยเย่เย่เย่ ชมกันเลยครับ โอเคครับ มาเลยครับกับการเอาชีวิตรอดของเรากันต่อครับ part นี้เราจะมาทำอะไรดี แป๊บหนึ่งครับ อืม เดี๋ยวเราจะหา โอเค โอเคครับ ผมได้หาอาหารไว้เรียบร้อยก็คือนี่ วันนี้เราจะไปขุด ทรายกัน เพื่อไปทำกระจกฮะ โอเค <coughs> บ้านอาจจะเล็กนิดนึงก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ขยายมัน อืม โอ้ โอเค อืม อืม ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ มีถ้ำไหมเนาะ มีถ้ำไหมเนาะ เยี่ยมเลย ถ้ำนี้น่าสนใจดี งั้นก็เราก็มาขุดก่อนเลย ขุดกันเลย ขุดกันเลย เอาถ่านไปสักขนาดนี้พอละ อืม อืม นานเหลือเกิน เยี่ยม เราได้หินมาพอแล้วครับ จากนั้นแล้วก็ไปครับเตาอบกันแล้วกันเนาะ โอ้ย อืม นานจังเลย ได้แล้วเตาอบ แต่เราก็มีเยอะแล้ว เราทำอะไรดีคราวนี้ บ้านนี้ไม่รู้ครับจะทำอะไรอ่ะ อืม โอ้ เอ็น บี ซี แล้วก็แบบไม่ยอมปลูกพืชเลย คงยังยังจะไม่มีข้าวสินะ โอเคโอเค เออ มาช่างนานเราเลย เออเรื่องพูดตรงนี้ออกเลย โอเค มืดแล้วเหรอ มืดเร็วจุงเบย โอเคครับ อืม ช่างลำบาก มันก็ไม่ได้ลำบากดิ เราจะมาขยายบ้านกัน และกันนะครับ เอ็น พี ซี เข้าบ้านสิ ออกมาทำไมนอกบ้านเรา เฮ้ย มาอะไรบ้านตูเนี่ย เฮ้ย เอ็น พี ซี เล่นอะไรของเขาอ่ะ มาทำไมบ้านผมเนี่ย สองสาม เอ็น พี ซี เรามันไม่มีบ้านอยู่หรือไง มีบ้านโอ้โหซอมบี้ อืม ดูจะสาคงจะไม่รอดกัน งั้นผมคงต้องใช้มาตอนนี้ก่อน ว่าไม่งั้นไม่ไหวแน่ครับ โอ้ไม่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  เยี่ยม เยี่ยมว่าจะไม่โดน creeper ระเบิดนะ เดี๋ยวเริ่มหิวข้าวแล้ว แครอทกินหน่อย อืมลำบากลำบาก เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันมาอะไรอยู่บ้านเราเหรอเนี่ย เดี๋ยวซอมบี้ก็มาทางตัวบ้านอีก โอ้ย จะรอดไหมล่ะเนี่ย อ่าถ้าเกิดคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ขอไปเช่นเคยครับ อืม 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 โอเคเราได้คำกาขยายบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ขยายบ้านแล้วเย่ อืม โอเค ยอดนะครับทางนี้ เดี๋ยวต้องรีบออกไปนะครับ เกิดพวกซอมบี้จะมา โอ้ดิเชี่ย รู้สึกแย่มากครับตอนนี้ โอ เค คงจะ เสร็จภายใน part นี้นะ หวังว่านะว่าจะเสร็จภายใน part นี้ เชียร์ เอ็มมาพังประตูบ้านเหรออืม คิดอะไรเองเว้ย เฮ้ย ไม่รู้เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลย บีซี ยังไม่พอกันล่ะ ขนาดนี้คงจะพอละมั้ง นานจุงจุง เยี่ยม แล้วขาดกี่อัน อีกสี่เหรอแล้วนี้มีเท่าไหร่ เยี่ยมตลอดสี่ เยี่ยม โอเค คลิปนี้อาจนานหน่อยขออภัย หนาช่างมันเป็นไรวะ เออ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เสียงผมก็ขออภัยนะครับผมอาจจะพูดเบาไปหน่อยคลิปนี้ โอเคเหลือแค่ ทำทอส ทอส ปักทอส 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 เยี่ยมแล้วครับบ้านเราก็ได้ เอ้ยบ้านหลังนั้นกำลังถูกเอ็มซอมบี้ทำร้ายไม่ เชียร์สเกลตัง ชี อย่ามาระเบิดตรงนี้นะเจ้า creeper นี่มันหน้าบ้านฉันเข้าใจบอเข้าใจบอ อุ้ยเจ็บ มึงก็ลงมาสิ ลังเลอะไรอยู่เข้ามาเลย เข้ามาเลย เราไม่อ่อนเหมือนพัดก่อนแล้วเว้ย ที่สู้เองไม่ได้พัดนี้เรามาแรง แต่ว่าบ้านเรายังสวยงามเหลือเกิน อืม สักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับถ้างั้นก็ขอจบคลิปกันเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ เย้เย้เย้